คู่จิ้นบิ๊กเบสจะเป็นจริงไหม เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ คู่จิ้นเรียกว่าแห่งปีเหรอ ก็เป็นคู่จิ้นที่มาแรง ในปลายปีนี้เลยนะครับสำหรับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็เบสคำสิงห์นั่นเองนะครับ กระแสโซเชียลเนี่ยมีการหยอดคำหวาน มีคำเป็นห่วง มีการให้กำลังใจ มีรูปคู่กันออกมาในหลาย ๆ งานตลอด มีโมเมนต์สวีทสวีทตลอด แต่ก็มีหลายมุมมองครับ หลายมุมมองในโซเชียลต่างๆ ก็มีทั้งคนที่เชียร์ใช่ปะเชียร์เพราะว่าเพราะบิ๊กเองเนี่ยก็มีลูกอยู่แล้วที่กับครอบครัวคุณแพรวพราวแสงทองมาก่อน แล้วก็มีปัญหากันมาหรือว่าใดๆแล้วก็แยกกันไป ก็อยากให้จบกันด้วยดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันต่อ แต่ก็หวังว่าอย่างนั้น แล้วก็เบสเองก็มีแฟนมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็โสดแล้ว เลยมีโมเมนต์มาจับมาเป็นคู่จิ้น ก่อนจะมาเป็นคู่จิ้นเนี่ย ก็มีกระแสแบบว่า เอ๊ะ บิ๊กเนี่ยเขาเป็นชายแท้หรือเปล่า เพราะหลายคนก็คิดว่าเขาเป็นแบบ พูดตรงๆ ขอพูดแบบที่เขาพูดกันเงี้ย กระเทยน้อยอะไรแบบนี้ <laughs> กระเทยน้อยมีลูกเหรอ แต่ผมเองเคย เจอบิ๊กอยู่แล้วนะ เคยคุยกันเคยอะไรนะ เขาเป็น บุคลิกเขาหลังฉากเนี่ย โอ้โห มีวุฒิภาวะมาก อายุไม่เยอะ แต่ว่าความคิดการวางแผน สุดยอดจริงๆ คือคิดดีและนิ่งมากนะ อายุเท่านี้แบบสร้างตัวได้ขนาดนี้ มีค่ายเพลงของตัวเอง มีวงใหญ่โตของตัวเอง แล้วก็ทำธุรกิจเยอะแยะมากมาย คือเก่ง บอกเลยว่าเก่งนะครับ เบสคำสิงห์เองก็เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะ ช่วยพ่อใช้หนี้เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นศิลปิน เป็นนักแสดงที่ มีความสามารถนะครับ จับมาคู่กันเนี่ย หลายคนก็วิเคราะห์กันว่าเขาอาจจะเป็นคู่จริงกันหลังฉากก็ได้ หรืออาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เฮ้ยมีกระแสคู่จิ้นอ่ะ เล่นคอนเทนต์กันไปสิ เล่นมีมกันไปสิ ว่าหยอดกันไปหยอดกันมา แล้วก็จะได้มีงานคู่มา กระแสจะได้ไม่ตก เพราะบิ๊กเองก็เป็นคนที่เล่นกับกระแสเก่ง แล้วเขาก็ยอมรับ ว่าเขาเล่นกับกระแสอยู่แล้ว มันก็ จริงๆมันเป็นเรื่องปกติเลยนะ <laughs> คนที่อยู่ในกระแสไม่ใช่ว่านักแสดงอย่างเดียว หรือว่าอินฟูเองก็ตามนะครับ อะไรที่เป็นกระแสเป็นมีมเป็นอะไรต่างๆ ที่เป็นกระแสมาในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเล่นกับมีม แล้วก็รักษาตัวเองไว้ให้อยู่ใน แสงเบื้องบนพอมีแสงปุ๊บงานก็เข้าคนก็รู้จัก มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่าการอยู่บนแสงเนี่ย การอยู่บนพื้นที่บุคคลสาธารณะ หรือว่าเป็นนักแสดง เป็นอินฟู เป็น ผู้คนที่คนสนใจ ก็จะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบใช่ไหมครับ เขาอยู่ตรงนั้นเขาไม่ ไม่ได้ง่ายนะขนาดผมเป็นตัวเล็กตรงนี้ก็ไม่ได้ง่ายมีแฟนคลับเองแฟนคลับก็อาจจะแบบไม่ถูกกันบ้างมีโมเมนต์ต่างๆที่ไม่เข้าใจกันบ้างหรือ มีทั้งแฟนคลับฝั่งที่คอยเอาใจช่วยแล้วก็จะมีมุมโซเชียลกับคนที่แค่เห็นก็ไม่ชอบ ก็ไม่รู้ว่าไม่ชอบเขาเรื่องอะไรเหมือนกันบางคนก็ไปด่าบิ๊กเพราะบิ๊กเนี่ยโดนด่าเยอะมากไม่รู้จะด่าเรื่องอะไรนักหนาเรื่องเป็นกระเทยน้อยบ้างเรื่องครอบครัวบ้าง ไปยุ่งอะไรกับเขาครับ เขาจัดการครอบครัวของเขาอย่างดีเขาจัดการงานการของเขาอย่างดีอยู่แล้ว ก็ชอบมีคนไปคอมเมนต์แซะทั้งบิ๊กทั้งเบส นู่นนั่นนี่ต่างๆนานา ก็ อย่างว่านะเป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ต้องรับดราม่าตรงนี้ให้ได้แต่บิ๊กเองก็ตอบกับดราม่าต่างๆหรือคำพูดคอมเมนต์แย่ๆต่างๆแบบแซ่บๆหลายครั้งเหมือนกันแล้วก็ต่างคนต่างช่วยกันเนาะบิ๊กกับเบสเขาก็น่ารักแบบว่าเวลาใครโดนกระแสเรื่องอะไรเนี่ยก็คอยให้กำลังใจกันคอยช่วยเหลือกันและเขาก็ตอบโต้แบบแซ่บๆแบบที่ไม่ได้รุนแรงเกินไปให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตแต่ว่าใครที่เล่นเขารุนแรงหรือใช้คำพูดที่แย่มากๆก็โดนเขาฟ้องไปเดี๋ยวนี้ฟ้องกันฉ่ำได้ครับผมแล้วก็ดำเนินคดีไปสิ เงินใช้ส่วนตัวไม่รู้มีเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าปากดีแบบไม่มีเหตุผลแบบไม่ให้เกียรติกันเอามันอย่างเดียวก็เตรียมตัวขึ้นศาลนะครับ <laughs> มันมีคนเป็นกันเยอะนะก็ต้องระวังด้วยไม่รู้เป็นโรคจิตหรือเปล่าหรือว่าเอามันหรือชีวิตตัวเองมันไม่มีความสุขเลยอยากให้คนอื่นมีความสุขด้วย ก็ไม่แน่ใจตัวผมเองก็โดนครับมีคนมาพูดแซะพูดอะไรในคอมเมนต์อะไรเยอะแยะแต่ก็มีผมก็โฟกัสแต่คนที่ คิดดีพูดดีกับผมบางคนก็ชื่นชมว่าผมพูดดีบ้างการแสดงดีบ้างหรือว่าร้องเพลงเพราะบ้างเราก็ดีใจใครที่ไม่ชอบก็ พูดง่ายๆครับมึงก็เลื่อนผ่านดิ มึงก็ไปดูคนที่มึงชอบสิมันยากอะไรวะคนมีเรียกดูเยอะแยะใช่ไหม มานั่งด่าเขาทำไมตัวเองโดนด่าก็ไม่ชอบ ใช่ไหมส่วนคู่จิ้นระหว่างบิ๊กกับเบสเขาจะเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครตอบได้นะครับชีวิตส่วนตัวเขาเองเขาก็มีไปกินข้าวไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันมันก็เป็นเรื่องปกติของคนเป็นเพื่อนกันหรือเขาจะเป็นแฟนกันแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยมันก็เป็นได้เพราะว่าถ้าเปิดเผยปุ๊บยังไงอะเปิดเผยปุ๊บกระแสก็ไม่มีใครมาเล่นแบบนี้แล้ว สู้เล่นอยู่กับกระแสแบบนี้ดีกว่าเราพูดกันตรงๆใช่ไหมล่ะหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเปิดเผยว่าคบกันแล้วเขาเป็นคนที่เล่นกับมีมเก่งหรือว่าหาคอนเทนต์เก่งเขาก็เล่นอะไรที่เป็นที่น่าสนใจในกระแสสังคมได้เขาเก่งอยู่แล้ว ผมชื่นชมมากๆนะกับบิ๊กกับเบสเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าคบกันจริงๆก็ดีใจนะครับอยากให้มีความเข้าใจกันดีๆแบบนี้เสมอ แต่ว่าไม่ใช่คบกันแล้วแบบไปเอาแต่ใจใส่กันจนแตกแยกกันไปมันก็ไม่ดีเนาะ อยากให้ความรักมันสวยงามแบบที่ควรจะเป็นใช่ปะอ่ะก็ฝากทุกคนที่เป็นแฟนคลับบิ๊กกับเบสนะครับก็ส่งกำลังใจกันมาในคอมเมนต์ได้นะอยากให้คู่นี้เป็นคู่จิ้นและคู่จริงหรือเปล่าก็คอมเมนต์แล้วก็ลงความเห็นอย่างแบบคำพูดสวยๆหรือว่าคำพูดที่เหมาะสมหรือใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้ครับแต่ว่าคอมเมนต์อย่างให้เกียรติเสนอความคิดตัวเองได้อย่างเหมาะสมนะครับอย่าใช้คำพูดไม่ดีนะแล้วก็ฝากติดตามช่อง MPM ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับกดติดตามมาเยอะๆนะขอบคุณครับ